ครับเมื่อกี้เรากำลังเล่าถึงว่า แล้ว เขาตั้งเนโต้ ก็คือขบวน กองกำลังที่จะสู้กันในเอเชีย เขาก็พยายามจะชวนเราเข้าไปอยู่ในพวกเขา แต่ทางฝั่งจีนฝั่งทางรัสเซียเขาก็ชวนเราเหมือนกัน ลักษณะชวนก็เช่น มีประธานาธิบดีสีจิ้นผิง เชิญ นายกรัฐมนตรีไทย ร่วมประชุมบริก เมื่อ2 วันก่อนเราบอกเราเชิญเรา2 วัน ล่วงหน้า แต่เราก็ไปร่วมประชุมเขาโดย แถลงให้ดีๆเลยว่าสมาคมบริกอย่างนี้นะเป็นกองทุนอย่างนี้เราไม่พูดถึงการรบ ถัดจากนั้นเราก็ไปร่วมซ้อมรบกับอเมริกัน นะ โอ้เขาส่งกองเรือไปเยอะแยะ เราส่งทหารไปซ้อมร่วมซ้อมรบ ในเชิงเทคนิค ในเชิงการใช้เครื่องการติดต่ออะไรต่ออะไร นะ ก็เอาละ ก็พอน้ำพอเนื้อ แต่ทีนี้ท่านลองดูนะ ตอนนี้ จีนสร้างฐานทัพ เรือให้ กัมพูชา จีนให้เรือดำน้ำกัมพูชา ให้ฟรีจำนวนหนึ่งให้ขายจำนวนหนึ่ง กัมพูชาให้ กองทัพจีนมาพัก เรือได้ คือก็ไม่ได้ว่ามาสร้างฐานทัพในประเทศกัมพูชา แต่กองทัพเรือจีนมาได้ นะครับ ก็ให้รู้ว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ในประเทศสปป.ลาว ลองเลือกให้ครบชุด ให้รัสเซีย มาตั้งฐานทัพ มาสร้างสนามบิน ในสปป.ลาว พม่า ขอกำลัง ทหารจากจีน ดูแลท่อน้ำมัน จาก เมืองยะไข่ ที่จะเป็นท่อน้ำมันขึ้นไปคุนหมิง คือมีผู้ก่อการร้ายไปวางระเบิดท่อเขา กลายเป็นมีทหารจีนเข้ามาดูแลท่อ นะครับ นะ แล้วยังไง ตกลงเรามีเพื่อนบ้าน ที่อยู่เขาเลือกข้างแล้วนะ มีพม่า มีลาวมีกัมพูชา ล้อมบ้านเราหมด อยู่ฝั่งโน้น แล้วข้างบนขึ้นไปน่ะเวียดนามดูเหมือนจะเข้าข้างกับอเมริกันเนาะ บอกว่านะ แต่ปรากฏว่า เวียดนามกับจีนอาจจะ ไม่ค่อยสนิทใจกันเท่าไหร่เพราะเคยมีสงครามสั่งสอนอะไรต่ออะไรใช่ไหม แต่ว่า เวียดนามกับ รัสเซียเนี่ยเขาซี้กันมาก เขาซี้มาก เครื่องบินรบอะไรต่ออะไรตอนนี้เป็นของ ทางรัสเซียหมดที่เขาใช้ แล้วเวียดนามกับไทยเป็นยังไง จะเห็นว่า คนเวียดนามเขาก็คิดว่าเขาเก่งกว่าเราเสมอ ดูกีฬาอะไรไม่มียอมกันแล้วกัน แข่งกับชาติไหนไม่เป็นไรถ้าแพ้ไทยนี่โอ้โหเป็นเรื่อง ใหญ่มาก และ คราวหนึ่ง ถ้ากลยุทธ์เราเดินไม่ดีเลย เขายกทัพยึดประเทศไทยแล้วนะตอนนั้น จำได้ไหมครับ เขาเอาทหารเข้ามา ปลดแอกเขาเรียกปลดแอก ให้ กัมพูชา ให้สปป.ลาวจนเดี๋ยวนี้เลย นะ มากับเราแล้ว พอมาถึงตรงนี้ครับ เราก็ยิ่งต้องระมัดระวังในท่าทีของเรานะ ไม่ใช่ทำให้เกิดสนามรบ เช่น เจ้าเครื่องบินที่กำลังโฉบเฉี่ยว เข้ามาในพื้นที่เรานิดหน่อย นะครับ ถ้าเกิดเรารบกับพม่า เอาอย่างนี้นะครับ เครื่องมือเครื่องไม้ของการรบของอเมริกันเนี่ย ถ้าแบบเราเรียนมาดูหนังเขาอ่ะ มันก็จะเก่งกว่าของทาง รัสเซียเนาะ แต่วันนี้ครับ ปรากฏว่าเครื่องบินที่เป็นเครื่องระเบิด เป็นเครื่องบิน เขาเรียกตูเนี่ย ตู29เอาเบอร์ก่อนตู29เรา F16 ไม่ใช่ F35 ที่เรากำลังจะซื้อ ชั้นเครื่องบินคนละชั้น นะ ก็เลี่ยงได้เลี่ยงเออ นะ เลี่ยงได้เลี่ยง แล้วก็มา เราก็ รู้ ทิศทางของเรา เราก็ไปของเรา นะ ให้สังเกตดู <coughs> พอนายกเราไปประชุมบริก สมาคมเลยให้เครดิต ลดชั้นเครดิตธนาคารประเทศไทย ธนาคารไม่แห้งเลยนะ ไทยพาณิชย์ กรุงไทย ที่ผมแน่ใจสองอันนี้นะครับ หาว่า พวกหนี้ครัวเรือนสูง มันประกาศตอนที่นายกเราไปประชุมบริก2 วันนี้ ใช่ไหม แล้วเอา ก็แปลว่าถ้าหากเราไม่แน่จริงอาจจะเกิดเรื่องนี้ได้ แล้วก็บอกไม่เป็นไรแล้วก็ เงินเรามีอย่างนี้อย่างนี้นี่ครัวเรือนอย่างนี้ก็คุยกัน นะครับ ก็แปลว่าเขาก็เริ่มงอกแงกกับเรา แต่ก็เหมือนเดิม ในขณะนี้นะครับ ประเทศที่เป็นครัวโลก เป็น ประเทศที่ต้องรู้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆว่า แซงชั่นประเทศไทย <laughs> sanction ไป ต่อไปนี้ฉันจะไม่ซื้อมันสำปะหลังกับแกละ นะ ต่อไปนี้ฉันจะไม่ซื้อข้าวกับแกละ นะใช่ท่านกินขนมปังท่านอาจจะไม่เดือดร้อน แต่ท่านจะใช้ยางพาราจากไทยไหมล่ะ นะ ตอนนี้ชัดๆที่สุดเลย ตอนนี้ไม่มีน้ำตาล ทั่วโลก เรามาซื้อจากไทยนะครับ เพราะเรายังขายน้ำตาลให้ อินเดียเลิกขายน้ำตาลบราซิลเลิกขายเขาเลิกหมดแล้วครับ มีแต่ของเรายังพอ แบ่งปันกันนะ เพราะฉะนั้น อำนาจของเราก็พอมีเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่ขายนะ ถ้าเกิดมันทำตามเดิมทำไง ทำ สงครามปิดอ่าว เหมือนกับฝรั่งเศสเอาเรือรบมาปิดอ่าวไทย เราทำไง ถูกไหมไม่ใช่ไม่กล้าทำนะกล้านะครับ เพราะว่าเรือเขาใหญ่กว่าเรา เราก็ต้องค่อยๆเบาๆหน่อยแต่ให้รู้ ว่า จะเป็นเพื่อนกันหรือจะเป็น คู่ค้าขายกันเฉยๆสมมติว่าซื้อน้ำตาลจากไทย จะคอยระวังว่า ไทยจะไม่ปนปลอมอะไรเข้าไปในน้ำตาลไหม ใช่ไหม ทำไมใช่เพื่อนกันก็ต้องระวัง พอตกลงก็คงจะต้องเป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับ ญี่ปุ่นเข้ามาประเทศไทยคราวนั้นนะจำได้ไหม แทนที่จะยึดประเทศไทย กับขอทางผ่านจากประเทศไทย จะไปโจมตีพม่า เพราะว่าตอนนั้นพม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ใช่ไหม ญี่ปุ่นก็โจมตีสิงคโปร์โจมตีมาเลเซีย แต่ไม่โจมตีประเทศไทยเพราะขอเป็นทางผ่าน เป็นโลกพม่าก็มี เหตุที่ทำให้ฝรั่งเอามาสร้างหนังให้มันเป็นใหญ่โตโมโหลาน สะพานข้ามแม่น้ำแคว ที่กาญจนบุรี จำได้นะ อันนั้นแหละ ก็เราก็ไม่ได้รบไป ญี่ปุ่น ประเทศก็ไม่เสียหายแต่ว่า คนเขียนเขียนไม่หมด นะครับ ช่วงที่เราให้ญี่ปุ่นผ่านประเทศ ทางยุโรปก็ยอมที่ไหนแล้ว อเมริกาเอาเครื่องบินบี เอามาทิ้งใส่สะพานพุทธ ทิ้งใส่บางกอกน้อย พอดีผมได้ไปเที่ยว นั่งรถไฟ นั่งรถจักรไอ้น้ำมานะ เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าหัวลำโพงที่เรา ขี่รถไฟไปที่เนี่ย ตอนสงครามโลก พันธมิตรมาทิ้งหมดเรียบพุทธ นะ ที่อยู่ตรงโน้นอยู่ตรงข้ามหัวลำโพงเดิมเป็นที่ตั้งของเดี๋ยวนี้ก็เป็นธนาคารกรุงเทพนะ ในตรงที่สร้างใหม่ แล้วก็ เขาก็ดูสิตึกถ้าฉาบสวยๆนะเป็นสมัยใหม่ แต่ถ้าสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เป็นอิฐแดงสวยอีกอย่างนึง เหลืออยู่ไม่กี่ตึก นะ อย่างนั้นให้รู้นะครับคนกรุงเทพหนีออกจากกรุงเทพหมดตอนนั้นน่ะ พันธมิตรก็ไม่ได้เก็บเราไว้หรอก แต่ว่า เราก็ไม่ได้เขียนหนักใช่ไหมเพราะหลังๆนี่เราก็ต้องประคบเขา จะไปบอกลูกหลานว่าจำได้นะปู่ย่าตาทวดเราโดนเขาเอาลูกระเบิดมาทิ้งตูมตูมตูม ก็ ไม่น่าเขียนถึงแต่ว่าให้รู้ ตอนนั้นเราไม่ได้รบไปญี่ปุ่นกลายเป็นเรารบกับพันธมิตร <laughs> นะ อย่างเนี้ย ก็ให้รู้ ว่า เวลาสงครามเกิดขึ้นมันก็มีซ้ายขวาแหละจะอยู่ฝั่งไหนก็ว่ากัน แต่ถ้าให้ดีแบบไทยคราวนั้นเนาะ ไม่ว่าใครชนะเราอยู่ด้วยเนี่ย เสียหายน้อยหน่อย นะครับ แต่หลังจากสงครามเลิกอย่าคิดว่าเราไม่ได้แพ้สงครามนะ เราต้องจ่ายค่าเสียหายเขาให้เขาเป็นข้าวเยอะ อังกฤษเรียกค่าเสียหายเป็นข้าวจากเราเยอะเลย นะครับ ก็เอาเราเป็นประเทศน้อยก็อย่างนี้แหละ ก็มาถึงตรงนี้แล้ว การเงินมันกำลัง งวดเข้ามา ว่า เจ้าดอลลาร์มันจะมีค่าอย่างเดิมไหม แต่ตอนนี้ อินเดียจีนรัสเซียประเทศทางฝั่งโน้นนะครับ เขาเลิกใช้ดอลลาร์กันหมดแล้วเขาใช้เงินของเขาเอง เขาอ้างว่า เงินเขา คือทองคำ เพราะว่า ทุกใบที่พิมพ์ มีทองคำกำกับอยู่ทั้งสิ้น เราก็พอจะเข้าใจเนาะ เนี่ย ผมพูดอย่างนี้นะครับ ฟังแล้วก็ต่อท่านก็ค้นคว้าหาความรู้ต่อไป เราจะเป็นยังไงกับประเทศไทยหลังจากนี้ไป แต่ให้รู้ว่าเงินไทย ทุกบาทที่พิมพ์ มีการค้ำประกันด้วยทองทั้งนั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้นเงินเราจะไร้ค่าเหมือนอย่างปี 40 ไม่ได้หรอก ตอนนั้นมันเอาทองเราเกือบหมดบ้านเลยนะ ธนาคารเนี่ย เงินทั้งหลายมันเอาไปหมด นะ แต่ทีนี้ให้รู้ว่า ประเทศไทย จนป่านนี้เขาก็ยังงงอยู่ ปี 40 ปีนี้ปี เท่าไหร่ละ 65 ปรากฏว่าไทยทำไมสามารถสร้างบ้านแปลงเมืองได้อย่างนี้อย่างนู้นอย่างนู้นเงินมันมาจากไหนครับ ประเทศไทย ก็อ้างว่าเรามีเงินลึกลับอะไรต่ออะไรก็อ้างไปเถอะ แต่ว่าเรามีเงินใช้อยู่จริง นะ เรามีเงินจากไม่ใช่ขายของกันตักตรงๆนะมีเงินข้างๆเคียงๆที่มานะ ค่าแรงงานค่าบริการอะไรต่ออะไรพวกนี้เรามีเยอะนะเงินพวกนี้ ก็ ไม่ว่ากัน เสร็จแล้วเราอย่างไง วันนี้ เรากำลังทำ พืชเศรษฐกิจตัวใหม่มาถึงตัว ตัวนั้นชื่อกัญชา เราอาจจะ ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ประเทศรอบข้างเราตื่นเต้นมากกว่าประกาศหมด เฮ้ยกัญชาในประเทศอย่าห้ามเข้ามานะมีโทษประหารชีวิต มาเลเซีย สิงคโปร์ นะ เขาประกาศ ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยห้ามหมดนะ ก็มีคำถามว่า แล้วคนเข้ามาเที่ยวในประเทศไทย นะ ถ้าเขามาใช้กัญชาในประเทศไทยตามมาจับในประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้เนาะ มีไหม ก็คอยดูต่อไปแล้วกันว่าเป็นยังไงแต่แน่นอน ตอนนี้มีบริษัท อเมริกัน เข้ามาร่วมทุนกับบริษัทคนไทย จะปลูกกัญชาด้วย สายพันธุ์ที่เขามีเองเลยนะ เป็นหลายหลายร้อยไร่ แล้วก็จะสกัด ตัวยาเสพติดที่อยู่ในกัญชา THC ตัว T ก็คือ ตัว T Thailand นะ ก็ตัวนั้นก็คือ Tetra ตัว H ตัวนี้ H ฮ่องกง Tetra Hydro ตัว C Cannabidiol อันนี้เป็นยา ที่ ต่อไป ก็จะพัฒนาขึ้นไป เป็นยาที่ใช้ บรรเทาปวด ไม่ให้เกิดการชักอะไรต่ออะไรก็ว่ากัน ก็คือมาในแนวเดียวกับมอร์ฟีน นะ ซึ่งตอนนี้ในโลก ที่ ทำให้บริสุทธิ์ใสใสปิ้งแหละ ยัง แต่ บริษัทเนี้ยเขาจะมาทำนะ ให้ใสปิ้งเลย เขาไง ถ้าทำอย่างนั้นจริง เจ้ากัญชาเนี่ย ที่มันปลูกดีมากเลยในเมืองไทย มันก็จะเป็นน้ำมันกัญชา ที่ทำเงินมหาศาลเท่าๆกับมอร์ฟีน มอร์ฟีนเป็นยาเสพติด คนผลิตมอร์ฟีนทำไม มันทำได้คนเดียวในอเมริกา แต่เราก็อาจจะทำกัญชาได้ เราไม่คนเดียวหรอก ใครๆก็ทำได้แต่ว่าท่านรู้ไหมว่าทำไม อเมริกาถึงเล็งนักหนา เจ้ากัญชามันเป็นพืชที่ ดูดแร่ธาตุเก่งมาก โดยเฉพาะสารประหลอด สารหนัก ไอ้กัญชานี่มันดูดเยอะ กัญชาที่ปลูกในอเมริกามันถึงมีปัญหาไง มันดูแล้วมันมีสารประหลอดปนอยู่ตลอดเวลา คนสูบกัญชาในประเทศอเมริกามันถึงสะเงาะสะแงะ ถ้าใครจำได้โอ้ต้องอายุยืนหน่อย ผมทัน สมัยอเมริกาเป็นบุปผาชน นักศิษย์นิสิตนักศึกษาแห่ง ปัญญาชนอเมริกัน ถูกกัญชาทำลายเสียหายเยอะมาก ชาวปัญญาสติปัญญาเสียหายหมด นะครับ ตอนนั้นก็เรียกว่าทำให้ อเมริกาแพ้สงครามเวียดนาม เสร็จแล้วเขาก็ทำไม่ได้เพราะแผ่นดินเขาอ่ะในดินอ่ะ มันมีสารประหลอดอยู่ ถ้าเราขุดมามันไม่เยอะแต่ถ้าปลูกกัญชากัญชามันดูดขึ้นมา สารประหลอดอยู่ในกัญชา ของ กัญชาในอเมริกา เห็นไหม แต่ถ้ามาประเทศไทย เฮ้ยดินเราไม่มีประหลอดด้วยแล้วไอ้กัญชาที่เราปลูกอยู่นะ มันไม่ดูด สารประหลอด เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านผมว่าเอ๊ะทำไม ผมถึงกัญชาผมจะพูดถึงสารพิษของประหลอด ก็คือว่า ถ้าในปลูกในประเทศเขาอ่ะมันเอาประหลอดขึ้นมาด้วย นะ เอาละ พอมาถึงอย่างนี้ ผมอ่านแล้ว บริษัทเนี้ยเขา เรียกทุนละ เราจะเข้าตลาดหลักทรัพย์แน่ๆ ก็ถ้าหากเป็นบริษัท ทุนใหญ่เป็นอเมริกัน มันก็ไม่มีปัญหาหรอก นะ ถ้าฟังดูคล้ายๆแบบตอนนี้โคลอมเบียท่านรู้ไหมโคลอมเบีย เป็นประเทศที่ปลูกโคเคนมากที่สุดในโลกเลย แต่ไม่มีใครยอมให้โคเคน เป็นสารที่ไม่ใช่ยาเสพติด เขาพยายามบอก เอากัญชายกได้ทำไมนี่ยกไม่ได้เขาบอกเฮ้ย กัญชาไม่ได้ยกนะ มันเป็นเฉพาะประเทศในอเมริกามีแค่10มลรัฐเองอะ ที่ฟรีเสรีกัญชา เขามี50มลรัฐ ฟรีเสรีมีแค่10ใช่ไหม ก็เอา แล้วทำไมฟรีเสรีเพราะอะไร คือเจ้า มลรัฐ10มลรัฐเนี่ยครับ มีผู้เสียชีวิต จากยาแก้ปวด เป็นนาทีนาทีละ19 คืออเมริกามียาแก้ปวด เป็นอนุมูลฝิ่น เขาเรียกโอปิออยด์โอเปียม เป็นยาแก้ปวดที่หมอฝรั่งใช้เยอะมาก นะ ก็เพราะฉะนั้นมันจะเป็นยาที่ต้องมีใบสั่งเท่านั้น จึงจะใช้ได้ แล้วหมอสั่งยาพวกนี้ ห้ามเกิน30วัน นะสมมติว่าขนาดรักษามัน2เม็ด แก้ปวด คนป่วยก็จะได้ยาไม่เกิน60เม็ด แต่หลังจากคน ได้ยาพวกนี้ไปแล้วมันรักษามันแค่ปวดได้จริงๆชะงัก แต่คนกิน ยาแก้ปวดพวกนี้แล้วเกิดจับได้อีกอย่าง ว่ากินแล้วเฮ้ยมันมีความสุขเลยเว้ยน่า อันนั้นน่ะ คือฤทธิ์ของยาที่จะทำให้ติด ยาเสพติดคือยาเสพติดต้องรู้นะ คือยาที่กินแล้วต้องเพิ่มขนาดเรื่อยๆซึ่งเรียกว่ายาเสพติด ไอ้ยาแก้ปวดตรงนี้มันเพิ่มไปเรื่อยๆพอเพิ่มไปถึงขนาดนี้ ฤทธิ์ของฝิ่นมันอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าอยู่ในขนาดพอเหมาะมันก็อยู่มีความสุข แต่พอเกินไปปุ๊บมันไม่หายใจครับ มันไปกดศูนย์หายใจมันก็จะตายกันเยอะ ตอนนี้ ในอเมริกาไอ้ยาแก้ปวดตัวนี้มันฆ่าคนไปมาก แล้วก็พบว่า ถ้าหากใช้กัญชาคู่ไปด้วย คนจะลด การกินยาแก้ปวดลง ทำให้คนไม่ตาย ก็เลยพยายามจะเอาเจ้ากัญชามาลดทอน นะ ตอนนี้เขาพยายามจะบอกว่า กัญชาเนี่ยมันเสพติดยากกว่าเหล้าบุหรี่อีกนะ ก็แปลว่า เพื่อนกำลังจะขายแหละ ขาย กัญชา แทน อนุพันธ์ฝิ่น นะ เอาละถ้าสมมติเขามาทำให้มันเป็นยาจริงๆนะ ไม่ใช่เป็นสูบฉันบ้ากัญชาจนหูตาลายไม่ใช่นะเอามาเป็นยาจริงๆ แล้วก็มาผลิตในประเทศไทยจริงๆนะ เราก็เป็นผู้ ปลูกกัญชา ให้เขาไปสกัดเป็นยา นะมันก็เป็นแบบเปล่าน้อยพอเป็นเงินเป็นทองเนาะ เอาครับวันนี้ สองหมอยกกำลังห้า จบแค่นี้ ผมเภสัชกรสุวัฒน์ จิตสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย สวัสดีก่อนครับ